ต้องพาลูกน้องไอ้เสือทั้งหลาย ไปที่สนามบินด้วยกัน เพราะได้ข่าวว่ามีสาว แฟนเก่าผมมา วันนี้ผมเอาแน่ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่ เอ้ยพวกมึงสบายใจเลยนะ เดี๋ยวเอาน้ำดื่มสักหน่อยเลย ไอ้จะมาหรือยังไงฝรั่งขี้งกอ่ะ มาได้แล้ว มาจริงๆเว้ย โอ้โห ไม่หาไม่ให้ฝรั่งหน่อย โอ้ What is this?
What, man?
โอ้ บักฮาเอ้ยไม่กินแก้ว How you fine?
What, man?
How are you today?
I'm okay.
You are okay?
Yeah.
Now, what you go with? Here? From?
I come from
Oh, who is she?
Oh, that's my bed.
สมศรี สมศรีแน่ๆเลย สมศรี
No,
ใช่หรือเปล่า
I'm not Somsi.
ฮะ
I'm Raja. I'm not Somsi. I'm Raja.
แล้วจ้ะ
Yes.
ป้ากว่าเป็นสมศรีนะ สมศรีใช่ไหม
No, I'm not Somsi. It's wrong. I live at USA for
Who is him? Who is him?
It's my
Who is the man talking with you?
boyfriend. Boyfriend. Okay.
Oh, your new boyfriend, I know.
David. Oh,
Who is that man?
I don't know. Who's that?
Who talking with you like that?
Oh, I don't know.
You don't know?
Yes.
You never seen him before?
Oh,
Yes, sure.
my own friend, my own friend, you new,
No?
okay?
I've seen him
Okay. Oh,
6 years.
he is my ex-boyfriend.
You love her?
Yeah.
Huh? You love?
Yeah.
If you love her,
Oh.
oh, it's not mine.
What? Okay, stop.
Okay, sorry.
Now I get bored. It's boring. I live at America for 6 years.
Sorry.
It's boring. I don't want to live here. I don't like America. I want to go back to Udon Okay? I want to go back อุดรธานี
You want to go back with me or not?
Do you want to go with me? Which one want to go with me?
Of course. Of course I go with you.
Oh,
David want to go with me?
if you want to go with me, you can dance slow and dance.
You?
Of course I can.
Huh?
Okay.
Okay, okay.
Okay, we go to
เราจะพาเขาไปที่อุดรธานี
Okay.
ณที่ราบสูงดินแดนแห่งธรรมะ อารยธรรม 5,000 ปี ธานีผ้ามีขิด แดนเนรมิตหนองประจักษ์ เลิศรักกล้วยไม้หอมอุดรสัญชัย ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พบกับการแสดงของสำนักบริหารยุทธศาสตร์ และบูรณาการการศึกษาที่ 7 อุดรธานี ได้ณบัดนี้
ลูกก้มลงกราบอย่างซาบซึ้งใจ พระคุณของพ่อยิ่งใหญ่ สร้างอุดรนครคนดี กรมหลวงประจักษ์ประชารักษ์และแสนภักดี มาลัยจากใจพวงนี้ ลูกบูชาพระคุณพ่อหลวง
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมสักคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปไหว้กรมหลวงประจักษ์ที่เคารพรักของชาวอุดรพ่อหลักเมืองเจ้าปู่ย่าทุกคนที่มาได้คลายทุกข์ร้อน เที่ยวงานประจำปีทุ่งสีเมืองมากมีของดีภูทรไหว้พระพุทธบาทบัวบกแล้วแวะน้ำตกยุงทองเสียงกอก กลับมาแวะนาคาซื้อขิดไม้งามตาไปฝากคู่น้องกล้วยไม้หอมระบือไกลสวนอุดรสัญชัยเล่าไงบางอ่อน ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปชมวัตถุโบราณบ้านเชียงลือลั่นไปทั่วแดนดอนตำนานพญานาคาเล่าขานกันมาคำชะโนดกระชอน ผู้ฝอยลมหนองประจักษ์ชาวอุดรที่รักชอบไปพักผ่อน ของกินของฝากมากมายไม่สามารถบรรยายให้จบขั้นตอนก่อนจะเที่ยวเมืองนอกลองไปท่องเที่ยวเมืองไทยที่เมืองอุดร รักไทยต้องเที่ยวไทยอีกทางเลือกหนึ่งไงก็คืออุดร ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมเจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปชมวัตถุโบราณบ้านเชียงลือลั่นไปทั่วแดนดอน ตำนานพญานาคาเล่าขานกันมาคำชะโนดกระชอน ผู้ฝอยลมหนองประจักษ์ชาวอุดรที่รักชอบไปพักผ่อน ของกินของฝากมากมายไม่สามารถบรรยายให้จบขั้นตอนก่อนจะเที่ยวเมืองนอกลองไปท่องเที่ยวเมืองไทยที่เมืองอุดร รักไทยต้องเที่ยวไทยอีกทางเลือกหนึ่งไงก็คืออุดร ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมเจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดรไปดูของดี ที่เมืองอุดร
ขอขอบคุณมากครับจากอุดรธานีทุกท่านครับ นางรำ ตำก้น
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผอ.ประหยัดพิมพานะคะที่ได้นำคณะมาร่วมมวนซืนกับเรานะคะ หัวหน้ากุ้งบอกลงทุนเป็นแสนค่ะไม่รู้ว่าจะเบิกเงินจากไหนนะคะ หัวหน้าส่งเสริมทุกที่จะร่วมออกไหมคะ100,000นะคะตอนนี้เหลือแต่หัวล้านนะคะพี่กุ้ง ท่านผ หนูหมายถึงหนูนะคะหนู
เดี๋ยวพอเวลาลพบุรีจะมาจ่าย40ครับ
หนูมีค่าแค่20 บาทนะคะพี่